สวัสดีครับพี่น้องที่ฮักนกเขาใหญ่และชื่นชอบกันต่อนกเขาใหญ่ทุกคนครับ นี่ลุงพนกับสิมารีวิวกองผ้าให้เบิ่งอีกครับบ่มีหยังดอกเมื่อวานกับต่อนกกับหมานอยู่ครับ ตัวหนึ่งตอนแรง บุญหลายจัดเสียงใหญ่คาลมให้หนึ่งตัว เมื่อนี้ก็สิจัดส่งกองผ้าให้ลูกค้าทั้งคุณล่ะครับอำเภอ ชานุมัน จังหวัดอำนาจเจริญ บ่าวไก่ครับ กงผ้าใบหนึ่งแล้วก็ ขึ้น ขึ้นสามสิบหลัก เรียบร้อยครับ คือเก่าหรอพี่น้อง คงสิบ่ต้องบอกรายละเอียดหรอกเขาบอกดูแล้ว อันนี้ลักษณะ ดูกันชัดๆ โอ้ ท่านได้ใส่ติดพุ่มให้เพิ่นอยู่เดี๋ยวที่ได้ติดพุ่มพี่น้อง ส่งใบนี้ แล้วก็มีอีกสองใบลุงพนขึ้น ขึ้นโค้งไว้ กะว่ากันไประยองก็สิติดรถติดล่าไปเฮ็ดอยู่พุ่นน้ำล่ะครับเอาไปทักไปยังอยู่ทั้งพุ่น ยังว่างอยู่สองใบนี่ เป็นไม้สักครับไม้สักทอง ไม้สักทอง ขนาดก็คือเก่าพี่น้อง ยังวะ ก็ติดติดดับดับแต่ไฟนี่พี่หลอกแบบนั้น ทำจากไม้สักทองสองใบนี้ยังว่างอยู่เด้อพี่น้องเลย เฮ็ดโค้งตัวนี้แล้วก็สิได้เฮ็ด ชั่นล่ะครับบัดนี้ สี่ทั้งกทมเพิ่นอยากได้ชั่น สิได้เฮ็ดให้เพิ่นสิได้เฮ็ดไว้ใส่เองนำล่ะครับจักสองใบ ชานกับว่าท่านรับออเดอร์ครับผม งานเฮ็ดบ่ท่านผุนละครับจากระยองผุนละก่อน สิลองเฮ็ดเบิ่งก่อนจักใบหนึ่งส่ง ให้ เอฟ ซี อยู่กอทอมก่อนครับ เฮ็ดบ่ยากดอกชาน กองผ้ายากกว่าบักหลายเท่า อ่าลูกทางขอนแก่นมาครับครับ จากเขา ไปมือใดก็ว่าท่านหู เขาเคลียร์งานเคลียร์การทั้งคุณเขาเรียบร้อยก่อนพยายาม ไปเบิ่งร้านคนแรกอยู่ ระยองนะครับ ตั้งชื่อเรียบร้อยชื่อเล่นน้ำเนื้อ ชื่ออีหลีผ้าขิน ครับ พี่น้องท่านใดอยากได้กล่องกล่องผ้าตองงามๆครับ ติดต่อลุงพลเข้ามาได้แล้วครับมีว่างอยู่สองใบลุงพลกำลังขึ้นโค้งไว้ แต่ก็ ขึ้นโค้งไว้เอาไปเฮ็ด เดินทางไประยองไปเฮ็ดน้ำหรอครับ ติดต่อเข้ามาได้แล้วก็ ขึ้นดักนก มันหมานครับเจ้าจักลักอ่ะ แจ้งเขามาสนัดมือมาปักขึ้นมือใดขางใด แจ้งเขาว่านำก็ดีทุกคนที่ได้เฮ็ดให้ถึง ครับ กองฟ้างามๆขึ้นมันหมานติดต่อเขามาตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี่แหละครับพี่น้อง คลิปนี้ลุงพลกับขอจบไปแค่นี้แหละครับ ยังใดก็อย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปแล้วครับผม โชคดีมีเงินใส่สุขูทุกคนครับผมสวัสดีครับ